เจ้าหน้าที่สายตรวจตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่นำรถตรวจการไปจอดให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยค่ะที่ลานท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีชุดสายตรวจเดินเท้าเนี่ยค่ะไปยืนจ้องแบบนี้เลยนะคะเป็นการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่มาถ่ายรูปเช็คอินกันในจุดนี้นะคะ คือนกก็กลายเป็นจุดขายไปแล้วสำหรับบริเวณนี้แต่มันเกิดปัญหาก็คือว่ามีคนเอาอาหารนกมาขายค่ะแล้วก็ถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยว มีคนร้องเรียนถึงความไม่เหมาะสมเพราะพบปัญหาการข่มขู่เรียกรับเงินสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวปัญหาที่ตามมาคือเรื่องสุขอนามัยค่ะจากปัญหาที่นกพิราบพอมีอาหารมันก็ระดมกำลังกันเข้ามาจุดนี้มีจำนวนประชากรนกพิราบเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้มีความกังวลเรื่องของเชื้อโรคเจ้าหน้าที่ระบุว่าจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะกับกลุ่มที่มาลักลอบขายอาหารนกแบบนี้สร้างปัญหากับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เพื่อที่จะดูแล ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับ พร้อมกันนั้นแล้วก็ได้เป็นการ ป้องปรามในการหมู่ที่ รบกวน นักท่องเที่ยว ขายอาหารนกอะไรต่างๆนะครับเป็นการ รบกวนนักท่องเที่ยวให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
ผู้ชมดูข่าวแล้วอาจจะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่ไปพวกคนกลุ่มนี้ก็กลับมานะคะแต่ค่ะตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่เขายืนยันว่าได้ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่จะมีกำลังที่คอยหมุนสับเปลี่ยนกันมาเฝ้าเป็นประจำนะคะหน่วยงานละ2ชั่วโมงก็คือจะเฝ้ากันตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกาจะจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวพูดคุยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะทีมข่าวก็ไปสังเกตเหมือนกันค่ะก็ยังพบว่ามีกลุ่มคนที่ลักลอบค้าอาหารนกหลบซ่อนตัวอยู่ตามข่วงประตูท่าแพนะคะพอเจ้าหน้าที่เผลอก็จะลักลอบเข้ามาทำพฤติกรรมแบบเดิมๆอีกค่ะ